ไม่ต้องกลัวนะ พี่จะช่วยกันที่มาเอง ครู ฉันขอด้วยนะ ในฐานะเป็นลูกศิษย์ของครูคนหนึ่ง ฉันเป็นแค่คนจนธรรมดา เป็นแค่คนเดินดิน อนาคตก็ไม่มี แต่ในฐานะเป็นลูกศิษย์ของครู ผมสงสารกันที่มา กันที่มาเป็นผู้หญิงนะครู ครูโดนไปเล่ขายตลาดแบบนั้นนะ ครูไม่สงสารลูกสาวครูเหรอ มันอับอายขายขี้หน้าเขา
อายเหรอ มันอยู่บ้านสิ กูต้องอาย กูพาไปขายที่ตลาด จะมีใครซื้อมันหรือเปล่ากูยังไม่รู้เลย
ครู ถ้าครูไม่รังเกียจ คนบ้าบ้าบอๆจนๆอย่างผมบาเพียว ผมสัญญา ถ้าผมดูแลกันที่มา ผมดูแลกันที่มาเป็นอย่างดีที่สุด ผมจะไม่ให้กันที่มาทำอะไรเลย แล้วผมก็จะไม่ทำอะไรเลย แล้วดูสิจะกินอะไรกัน แต่ผมก็มีกินนะครู ผมอยากให้กันที่มาสุขสบาย ผมขอซื้อกันที่มาต่อจากครูเองนะ
มาเพียง
ผมขอจากครูนะ
ลำพังข้าวที่ยาไส้แต่ละวัน
แต่ครูบอกว่า
ยังอาศัยข้าวบ้านเขากินอยู่ แล้วมึงจะมีปัญญาที่ไหนวะ มาซื้อลูกสาวกูตั้ง500อ้าว
มี ผมไปบ้านนอกมา ไปไถนารับจ้างทำไร่ทำสวน พอจะมีเงินอยู่บ้าง นี่ไงโรตีสมัยซื้อมาได้เลยชุดตั้ง100แน่เดี๋ยวลูกเขารอก่อนนะแป๊บนึง นี่ ไม่ต้องกลัวนะพี่ซื้อกันที่มาต่อจากพ่อกันที่มาแล้ว ดูตังก่อนแป๊บนึง เพิ่งไปเข้าธนาคารมา เดี๋ยวกระเป๋าตังค์พี่ละ